สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมมาวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวพุธกลางวันนะครับผมคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับทั้งคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับผมอ่ะแล้วก็ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่อง Time Stamp นะครับผมแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งกิจกรรมไลฟ์สดดูดวงฟรีให้กับแฟนรายการนะครับผมเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันก็ยังมีอยู่นะครับผมทำนายดวงนะครับออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปสามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงความรักของชาวพุธกลางวันนะครับเอาคนมีคู่ก่อนนะครับอขอดวงความรักนะครับของชาวพุธกลางวันนะครับผมในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับผม ขอดวงความรักนะครับ สำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผม ของคนมีคู่นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมช่วงปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับคนรักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเหมือนจะมีปัญหาละหองระแหงกันเกี่ยวกับความแบบว่ากุ้มกลิ่มของเขามากพอสมควรเลยนะครับผมน่าที่จะมีหนุ่มๆหรือสาวๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับคู่ของคุณหรือแม้กระทั่งในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวของคุณนั่นแหละครับผมทำให้อาจจะเกิดปัญหามีปากมีเสียงทะเลาะกันได้พอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะเสน่ห์รุนแรงมากนะครับผมเดี๋ยวไปคุยกับใครคนนู้นคนนี้ก็จะเข้ามาหาอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นกับคุณหรือกับคู่ของคุณก็ตามนะผมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะเกินไปเข้ามาลุมเล้าแล้วก็ออกแนวเจ้าชู้เกินไปหน่อยนะครับผมทำให้ค่อนข้างจะตึงใส่กันพอสมควรนะครับผมแต่จะเป็นลักษณะของการที่ทะเลาะกันแบบว่าคลื่นใต้น้ำหรือว่าใช้การกดดันซึ่งกันและกันมากพอสมควรรอวันระเบิดมากพอสมควรเลยนะครับผมในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภานะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับผมพอเดือนพฤษภาเนี่ยสถานการณ์มันเหมือนกับจะค่อนข้างจะปล่อยวางหรือค่อนข้างจะปลงนะครับผมถามว่าหึงถามว่าห่วงไหมค่อนข้างจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ตามจิกตามตื้อ มากพอสมควรเพราะว่าเบื่อหน่ายกับความเจ้าชู้นะครับผมเบื่อหน่ายกับความเจ้าชู้ที่เขาจะมีสาวๆหรือหนุ่มๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองก็ตามนะผมทำให้เกิดความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเอือมระอากับพฤติกรรมนี้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาจนถึงเดือนต้นเดือนกรกฎาคมเลยนะครับผมจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดความทนไม่ไหวตามจิกตามอาละวาดมากพอสมควรแล้วก็ทำให้มีปากมีเสียงกันหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะครับผมจนในบางครั้งเนี่ยอาจจะอยากที่จะยุติความสัมพันธ์เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะมีสี่ดาบขึ้นมาคู่กับตัวห้าเหรียญนะครับผมหมายถึงว่าความเอื่อมละอากับการที่จะต้องไปนั่งตามจิกตามระแวงตามหึงตามหวงกับพฤติกรรมของเขาหรือไม่ก็ฝั่งคุณเองแล้วครับผมที่เบื่อนะครับผมเบื่อการตามจิกตามระแวงอ่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมที่มีสาวๆหรือหนุ่มเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันนะแต่อย่างไรก็ตามนะผมในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมประมาณสักกลางๆเดือนเนี่ยเอาเขาจะทำตัวดีขึ้นนะครับผมเขาจะทำตัวดีขึ้นจะให้คำมั่นสัญญากับคุณมากขึ้นหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะผมอ่าหนุ่มๆหรือสาวๆที่เข้ามาทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะลดลงนะครับผมแล้วเขาก็จะเริ่มทำตัวดีกันมากขึ้นจะเริ่มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับผมหลังจากที่บู๊กันมามีคลื่นใต้น้ำมีการบอกว่าเกือบจะยุติความสัมพันธ์เกือบที่จะไม่ไปต่อกันก็ตามนะผมแต่อย่างไรก็ตามเหมือนจะปรับความเข้าใจกันได้นะผมแล้วก็จะลดพฤติกรรมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะครับผมจะลดพฤติกรรมที่เจ้าชู้มีคนนู้นคนนี้แอบกุ้มกิ่มแอบทำตัวอะไรแปลกๆกับคุณนะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะผมจะลดในเรื่องตรงนี้ลงนะครับผมแล้วก็การตามติดการตามหึงการตามหวงเนี่ยก็จะลดลงเช่นกันนะครับผมเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่และความรักของคุณเนี่ยจะกลับมาอยู่ในที่ทางที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่กำลังเจอกับความเจ้าชู้ของคู่รักอยู่นะครับผมเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าไพ่บทสรุปมาเป็นตัวเจ็ดเหรียญหมายถึงว่าความรักจะผลิดอกออกผลและเขาจะทำตัวกลับมาเป็นคนที่คุณรอคอยสักทีนะครับผมอ่ะคนที่เจ้าชู้จะลดความเจ้าชู้ลงแน่นอนนะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับผมถ้าคุณมีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตเยอะแล้วเขาตามหึงตามจิกเนี่ยมันจะมีลักษณะที่อ่ะคุณก็จะเบรกตัวเองลงแล้วเขาก็จะตามหึงตามหวงเหมือนจะไว้ใจคุณมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่จะมีพฤติกรรมอย่างนี้นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมจะเริ่มที่จะปรับจูนความสัมพันธ์กันไปได้และความรักของคุณและเขาจะผลิดอกออกผลกันได้ดีมากขึ้นจะเข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นแน่นอนนะครับผมในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวพุธกลางวันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับของชาวพุธกลางวันนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม เขาหรือคุณนะครับผมจะทำตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนนะผมจะมีการพูดคุยกันแบบเข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นเพราะมีไพ่แห่งไพโรฟานให้แห่งความเป็นคนดีขึ้นมานะผมเพียงแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมของความระแวงขึ้นมาอยู่นะครับผมเพราะว่าท่าทางแล้วเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยน่าจะเนื้อหอมหนักพอสมควรเลยนะครับทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะหึงอาจจะหวงอาจจะความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่อยากให้คู่รักของคุณเนี่ยไปไหนเลยนะครับผมเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมือนจะมีคำมั่นสัญญามีหนึ่งดาบขึ้นมาแล้วผมหมายถึงว่าพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับผมพร้อมที่จะยุติในเรื่องของความเจ้าชู้เรื่องของความที่มีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากจนเกินไปและเขาจะทำตัวดีขึ้นจะมาเป็นคนดีของสังคมและเป็นคนดีของคุณได้มากขึ้นแน่นอนนะครับผมมันจะเป็นตัวไฮโลฟานนะครับผมไม่ว่าปัญหาของคุณจะเกิดจากความที่ขี้หึงมากเกินไปตามมากเกินไปหรือแม้กระทั่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ้าชู้มากเกินไปก็ตามนะผมสุดท้ายแล้วในเดือนนี้เขาจะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นแน่นอนนะครับผมจะมีการพูดคุยกันแบบเข้าอกเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อาจจะชักชวนกันไปเข้าวัดเข้าวาปล่อยวางกันได้ดีมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมพฤติกรรมเจ้าชู้พฤติกรรมที่หลายใจพฤติกรรมที่นอกลู่นอกทางจะลดลงแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวพุธกลางวันนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวันสำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับผมคุณเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะชัดเจนเอาซะเลยนะผมคล้ายๆกับคนมีคู่เลยนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมคนที่คุณกำลังโฟกัสเนี่ยเหมือนเขาจะทำตัวมีลับลมคมในชอบทำตัวแบบว่าลับลับล่อๆมามาหายหายทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะคิดมากค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาทำตัวไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปกันได้เหรอมันจะชัดเจนกันได้เหรอมันจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยมาเป็นแฟนกันได้เหรอดูเหมือนเขาจะล่องลอยอยู่ในอากาศซะเหลือเกินนะครับผมมันจะเป็นตัวเจ็ดถ้วยขึ้นมาคู่กับเจ็ดดาบเลยนะครับผมเจ็ดถ้วยหมายถึงว่าการที่แบบว่าคิดแบบว่าเหมือนฟุ้งอยู่ในอากาศหรือว่ายังที่จะยังไงครับยังไม่ออกมาเป็นภาพที่มันชัดเจนนึกออกไหมครับยังเป็นภาพมายาอยู่แถมประกบมาคู่กับเจ็ดดาบหมายถึงการแอบทำอะไรบางอย่างที่ไม่บอกคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยเขาทำตัวค่อนข้างจะลับล่อและไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเอาซะเลยนะผมทำให้คุณเกิดยังไงครับผมแน่นอนเกิดความลังเลเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยจะเอายังไงกันดีกับความรักกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปดีไหมหรือจะยุติมันแค่นี้เพราะเขาทำตัวไม่ชัดเจนกับคุณเลยนะครับผมทำให้ในเดือนกรกฎาคมนี้เข้าต้นเดือนเลยเนี่ยจะมีความรู้สึกลังเลเกิดขึ้นแต่นะครับผมพอคุณเริ่มลังเลปุ๊บอ้าวท่าทีเขาเปลี่ยนนะครับผมท่าทีเขาเปลี่ยนมาแสดงความรักกับคุณ ชัดเจนมากขึ้นซะอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่คุณกำลังคุยกำลังโฟกัสคล้ายๆเวเดียวกับคนที่มีคู่เลยนะครับผมเขาจะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นเอาใจใส่คุณมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากขึ้นแน่นอนพฤติกรรมนอกลู่นอกทางแอบไปทำอะไรโดยไม่บอกมามาหายหายจะลดลงนะครับผมและคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาในเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับผมมันจะเป็นตัว Page of Pentacles หมายถึงการเริ่มต้นแถมขึ้นมาคู่กับ Lover อีกนะครับผมแปลว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความรักแล้วก็ความเอาใจใส่กันได้ดีมากขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับของชาวพุธกลางวันในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันจะปรากฏขึ้นมาก็คือเขาจะมาแสดงให้คุณรู้นะครับผมว่าที่เขาหายไปเขาไม่ได้ไปมีใครเขาไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางนะผมสำหรับชาวคนที่มีคนคุยอันนี้จะจะต่างกับชาวคนมีคู่นะครับผมคนมีคู่เนี่ยโอ้แน่นอนเลยครับสาวสาวหนุ่มๆเข้ามาลุมล้อมค่อนข้างจะเสน่ห์รุนแรงแต่ว่าของคนที่มีคนคุยเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะมาแสดงท่าทีที่ชัดเจนกับคุณมากขึ้นแล้วเขาก็จะมาบอกคุณว่าจริงๆเขาไม่ได้มีอะไรเขาติดงานนะครับผมเขาติดงานแล้วเขาจะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลาทำให้นะครับผมความสม่ำเสมออาจจะน้อยไปสักนิดนึงอาจจะต้องแบบว่ามามาหายไม่ได้อะไรกับคุณมากขึ้นแล้วทำให้คุณต้องคิดมากต้องเกิดความวิตกจริตแล้วก็ค่อนข้างจะฟุ้งซ่านไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามเขาจะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นนะครับผมจะจัดสรรเรื่องเวลาจัดสรรเรื่องความเอาใจใส่กับคุณได้ดีมากขึ้นแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ ถ้าคนมีคู่เนี่ยน่าจะเป็นแนวแบบเจ้าชู้แต่ว่าถ้าคนคุยเนี่ยน่าจะเป็นแนวติดงานติดการซะมากกว่านะครับสำหรับชาวพุธกลางวันเอาต่อไปนะครับผมมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับอขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวัน ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับผมชาวโสดนะมีลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยจะสมหวังกับความรักสักเท่าไหร่ในช่วงปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมคนที่คุณชอบเขาไม่สนใจคุณเอาเป็นซะอย่างนั้นนะครับผมคนที่คุณไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่กลับเข้ามาในชีวิตซะเหลือเกินนะครับผมมันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะได้ของที่ไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่นะผมของถูกใจก็มักจะโดนคนอื่นฉกเอาไปสักทุกทีนะผมแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาเรื่อยๆนะชาววันพุธกลางวันเนี่ยเรียกว่าหัวกระไดบ้านไม่ได้แห้งนะผมเพียงแต่ว่า คุณไม่ได้เจอคนที่ถูกใจสักทีนะผมคนที่คุณถูกใจเดี๋ยวเขามีเจ้าของอยู่แล้วไม่เขามีเจ้าของอยู่แล้วไม่ก็เดี๋ยวจะมีคนมาแย่งชิงเอาของคุณไปสักทุกทีไปนะครับผมทำให้ใครเข้ามาหาคุณในช่วงนี้คุณก็เป็นลักษณะที่คุยไปเรื่อยๆซะมากกว่านะผมคุณจะยังไม่อยากที่จะโฟกัสหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักเท่าไหร่นะผมคุณจะมีลักษณะที่เออเหมือนคุยกันไปได้นะปรึกษากันได้พูดคุยกันได้แต่ยังไม่ให้ความชัดเจนกับใครสักเท่าไหร่เพราะว่าคนที่คุณถูกใจก็ไม่เข้ามาคนที่เข้ามาก็ไม่ถูกใจจะเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆนะครับผมแล้วก็ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมันก็ยังคงจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าจะมีคนเข้ามาและคุณจะถูกใจนะผมเพียงแต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนลึกลับซับซ้อนมากเกินไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยระวังนะครับผมระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะพ่วงเอามือที่สามเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาจีบคุณก็เป็นไปได้นะผมระวังนะระวังดวงที่จะไปตกอยู่ในภาวะของการที่ต้องไปเจอกับรักสามเศร้าหรือว่าต้องไปเจอความไม่ชัดเจนหรือถ้าเขาไม่ใช่คนที่มีใครเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนกับใครสักเท่าไหร่ดูลึกลับซับซ้อนแต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหมโอ้คนคนนี้ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเอามากๆเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ถูกใจคุณอย่างแรงแต่อย่างว่านะผมเจ้ากรรมนะครับผมก็เข้าอีหลอบเดิมอีกนะครับผมในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวพุธกลางวันสำหรับชาวโสดเนี่ยถือว่าดวงความรักไม่ค่อยจะสู้ดีเอาสักเท่าไหร่นะผมค่อนข้างที่จะเจอความที่ว่าเออเหมือนกับเจอคนที่เข้ามาพอพอเจอถูกใจแล้วนะกลับกลายเป็นเขาไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนดูคลุมเครือนะครับผมทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายค่อนข้างจะปวดหัวกับความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับผมใครเข้ามาหาคุณเนี่ยพอเหมือนจะดีจะดีพอเหมือนคุณจะถูกใจกลับกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้นะผมค่อนข้างจะมีความคลุมเครือเป็นขึ้นมาทางไฮเพซีนแล้วก็ The Moon The Moon เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยก็ยังเช่นเดิมนะครับผมก็ยังเป็นคนที่ยังไม่สามารถที่จะให้สถานะความเป็นแฟนกับคุณได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวพุธกลางวันเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมก็อาจจะต้องอ่ารอต่อไปนะผมอาจจะต้องรอคนที่ใช่ต่อไปนะผมเพราะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเข้ามาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยยังไม่ใช่คนที่ใช่เอาซะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับอขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม ถามว่า <laughs> เอาอีกแล้วนะครับผมมันจะเป็นเหมือนดวงซ้ำๆซากๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันในช่วงนี้นะอ่ะมีคนเข้ามาและเข้ามาแบบตามตื้อตามจีบคุณเลยนะผมมาแสดงความรักความใคร่กับคุณเลยแต่เจ้ากรรมคุณไม่ค่อยจะปลื้มเขาสักเท่าไหร่นะผมอย่างที่บอกนะคนที่คุณชอบเนี่ยเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ เข้าอีหลอบเดิมเลยนะครับเข้าอีหลอบเดิมกับช่วงปลายเดือนมิถุนาเลยนะครับผมช่วงนี้ดวงความรักของชาววันพุธกลางวันนะครับผมถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับผมคนที่คุณไปชอบไปตามตื้อไปตามจีบเขาเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยจะให้ความสนใจกับคุณสักเท่าไหร่แต่นะครับผมจะมีคนมาขายขนมจีบกับคุณแบบหนักมากเลยแต่คุณจะไม่ค่อยจะถูกใจเขาซะอย่างนั้นนะครับผมดวงมีคนเข้ามาแน่นอนนะครับผมค่อนข้างจะเป็นคนที่น่ารักเลยแหละแต่จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยจะถูกใจคุณสักเท่าไหร่นักนะครับผมทำให้คุณเนี่ยไม่อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาแต่คนที่คุณไปโฟกัสหรือคนที่คุณชอบเนี่ยเขากลับกลายเป็นไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยจะปลื้มคุณสักเท่าไหร่อาจจะเป็นดวงอย่างเงี้ยซ้ำๆวนๆมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรออีกสักนิดนึงนะครับผมอาจจะต้องร้องเพลงรอต่อไปนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันนะถ้าจะเจอคนที่ใช่สักทีแต่ถามว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้งไหมแน่นอนนะผมมีคนเข้ามาให้คุณได้คุยให้คุณได้ไม่เหงาอยู่เรื่อยๆแน่นอนสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวพุธกลางวันเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ